ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เนี่ยนะคะทำขึ้นมาเพราะว่าโดนกระแสไม่ไหวค่ะทุกคนเวลาออมอัพคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ลงรูปนะทุกคนก็จะถามว่าลุคนี้แต่งยังไงจริงๆมันคือ everyday look ของออมเลยทุกคนแล้วก็เป็น everyday look ที่ง่ายมากๆนะคะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออัปเดตทุกคนอัปเดตเครื่องสำอางนะแล้วก็ลุคนี้นะคะเราจะไม่ใช้รองพื้นเลย จะเป็นงานผิวใครสายงานผิวน่าจะ happy แล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะออมก็จะลงกันแดดของ 4U2 ค่ะ แต่ว่ากันแดดตัวนี้มันจะมีเนื้อวิงวิงนะคะ แล้วก็เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้หน้าดูฉ่ำๆเงาๆนะ ซึ่งออมชอบมาก เพราะว่าเราจะไม่ลงรองพื้นใช่ไหมพอเราทานี้ปุ๊บมันก็จะแบบเป็นงานผิวสุดๆเลยทุกคนแบบผิวสวยมาก ในส่วนของใต้ตานะคะออมจะลงตัว corrector ก่อน corrector ก็จะเป็น corrector สีส้มๆ แบบแซลมอนแซลมอนจาก Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ใต้ตาเนี่ยดูคล้ำน้อยลง แล้วก็ทำให้ออมใช้คอนซีลเลอร์น้อยลงด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ในส่วนของคอนซีลเลอร์เนี่ยนะคะทุกคนออมจะใช้ตัว Nudestix ที่ออมเพิ่งได้มาตัวนี้ก็คือดีมากเนื้อบางเบามากคือได้มาปุ๊บแบบติดเลยใช้เลยคือทาแล้วผิวสวยมากคือใช้ใต้ตาเนี่ย work มากเลยทุกคนคือแบบผิวสวยอะทุกคนดูได้ในคลิปเลยว่าแบบมันแบบเอ้ยมันดูเป็นผิวมากๆนะคะเหมาะสำหรับใต้ตาเลิศ แล้วก็ในส่วนของรอยสิวต่างๆเนี่ยนะคะออมจะใช้คอนซีลเลอร์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นของ Bobbi Brown นะคะ จะลงเฉพาะจุดเนาะจะได้ดูแบบเป็นงานผิวๆนะคะ ก็จะลงแล้วก็ tap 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 ไปเลย ตัวนี้ก็จะปกปิดมากกว่าตัว Nudestix นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นกับแปรงนะคะ เป็นแปรงพุ่มเล็กๆ คือแบบ tap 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 ที่ช่วงใต้ตา แล้วก็แบบข้างจมูกอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันไม่หลุดง่าย เพราะว่าเป็นบริเวณที่เราทาคอนซีลเลอร์เนาะ แล้วก็จะปัดวนๆทั่วทั้งหน้าให้ผิวมันดูแบบดูเนียนๆ ไม่ได้แบบมันเยิ้มจนเกินไปนะคะ แล้วก็คิ้วนะคะ เดิมๆเลยค่ะทุกคนออมจะปัดอย่างเดียวออมไม่ได้เขียนนะคะออมก็จะใช้ที่ปัดคิ้วของ Etude เหมือนเดิมปัดตั้งๆตั้งๆก่อน แล้วก็จะใช้มาสคาร่าของ Maybelline นะคะ มาปัดทำให้มันตั้งขึ้นอีกทีหนึ่งก็จะได้คิ้วแบบตั้งๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะ ปัดแก้มตัวนี้เนี่ยออมใช้ของ แอมมิมี่นะคะ เป็น blush cream ก่อน blush cream ตัวนี้ก็คือลงไปได้แบบสวยมาก คือลงปุ๊บผิวสวยมาก อันนี้เป็นสีชมพู น่าจะเป็นสีเบอร์ 02 คือทาออกมาแล้วแบบดีดูอมชมพูดูระเรื่อ คือแบบตัวนี้คือ love มาก แล้วออมก็จะลง bronzer นะคะ นิดนึงที่กรอบหน้าเนาะให้แบบหน้ามันไม่แป้นจนเกินไป เพราะว่าทางเราเป็นคนที่หน้ากลมมากนั่นเองนะคะ ก็จะปัดปัดวนๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้หนักมากไม่ได้แบบเข้มมากอะไรแบบนี้นะแล้วก็ contour จมูกด้วยนิดนึงจะปัดแก้มทับอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี Pink Swoon ของ MAC อันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบ favorite มากๆ มันจะเป็นชมพูชมพูคือทาออกมายังไงก็สวย ปัดทับตัว แอมมิมี่คือเลิศมาก คือแบบ my favorite combo มากๆนะคะ แล้วก็จะทาอายแชโดว์ด้วยตัว Dior เหมือนเดิมนะ จะทาแบบด้วยสีที่มันเป็นแบบ shimmer ทุกคนแบบทานิดเดียวแค่นี้จริงๆ ให้ตามันดูแบบมีอะไรมากขึ้นนิดนึงแล้วก็จะลงอายไลเนอร์นะคะ เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาล แต่จะใช้แบบเจลแบบเขียนแค่ตรงหางนิดเดียวทุกคน แล้วออมก็จะ blend ให้มันแบบฟุ้งๆ เพราะว่าออมอยากให้มันดูแบบธรรมชาติมากๆ ก็เลยจะ blend ออกแบบค่อนข้างเยอะ สุดท้ายแล้วก็คือจะดูเป็นเบลอๆ เป็นแค่แบบเอ๊ะ เขียนหรือเปล่า ดูเป็นเงาๆนะอะไรแบบนี้นะคะในส่วนของลิปสติกนะคะทุกคนเป็นส่วนที่เรา happy มากๆนะคะ เริ่มด้วยการเขียน liner ปากเลย ตัวนี้เป็นของ Etude ใช้ประจำจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อตุน แล้วออมก็จะใช้ตัว lip tint ของ Dior ที่เป็น my favorite อีกแล้วแบบ all time favorite จริงๆ ทานะคะ ทาลงไปมันก็จะได้เป็นสีที่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ดูแบบดูสดใสขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ แล้วก็จะทาทับด้วย gloss ของ Romand ตัวสีส้ม อันนี้ก็เป็น my favorite gloss อีกแล้ว คือแบบเป็น lip combo ที่ออมทาประจำ แล้วก็จะเป็น lip combo ที่ไม่ว่าทากี่ครั้งคนก็จะทำทุกครั้งนั่นเองนะคะ ไม่ว่าลง story IG กี่รอบก็คือทำทุกรอบจริงๆ เพราะน้องสวยมาก แล้วก็ลงไฮไลท์แบบครีมนิดนึง ตัวนี้ออมใช้ของเบก้านะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ของอะไรก็ได้นะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ หวังว่าจะชอบแล้วก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะตั้งใจทำมากๆ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ อย่าลืม subscribe ให้กันนะ คอมเมนต์พูดคุยติชมได้เหมือนเดิม บ๊ายบายค่ะ